เพราะว่าลูกหลานทั้งหลายนี่รู้สึกว่าเธอเป็นคนดีมาก ติดตามท่านมามาก ถ้าจะถามว่าติดตามกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็ต้องขอตอบว่า ส่วนใหญ่เกือบทั้งหมด จะต้องใช้เวลาถอยหลังจากนี้ไปถึงสิบหกอสงไขยกับแสนกัป ติดตามกันมาเริ่มตั้งแต่ตั้งระยะดี แต่ก็มีส่วนมากในจำนวนนี้ติดตามมาก่อนนั้นที่ยังไม่เริ่มทำการดีคือไม่เริ่มปรารถนาพุทธภูมิ ในสมัยโน้นเขาก็มีเมืองใหญ่อย่างนี้ ถอยหลังไปสิบหกอสงไขยกับแสนกัป ก็มีพระพุทธเจ้าทรงบัติขึ้นในกาลนั้น ทุกคนมีความเคารพในพระพุทธเจ้า เพราะว่าพระพุทธเจ้ามีอายุมาก อายุของคนในสมัยนั้นถึงแปดหมื่นปี ดังนั้นลูกหลานบริวารของท่านจึงมาก เพราะคนอายุนานนานเทวดาก็ดีพรหมก็ดี สัตว์เดรัจฉานอสุรกายสัตว์นรกที่มาเกิดนี้ก็เกิดกันมาก และเมื่อมารวมตัวกันมากเห็นความดีของพระพุทธเจ้าก็มีความเลื่อมใส ท่านเข้าไปปรารถนาพุทธภูมิ บรรดาคณะของท่านทั้งหมดที่เป็นลูกบ้างหลานบ้างที่มาติดต่อกับเวลานี้ไม่ใช่ใคร เหลืออยู่เวลานี้ก็ลูกกับหลานบางคนก็เป็นลูกมาแล้วก็มาเป็นหลานเป็นหลานแล้วก็ไปเป็นลูก กลับกันไปกลับกันมาอยู่อย่างนี้แต่ละชาติ วกวนกันไปวกวนกันมาทุกคนก็ตั้งใจตั้งปรารถนาว่าเมื่อท่านสำเร็จพระโพธิญาณเพียงใด เมื่อใดเขาทั้งหลายเหล่านั้นขอ ร่วมสำเร็จด้วยขอเป็นสาวก แต่ความจริงมีเป็นจำนวนมากเขาควรจะได้อรหัตผลไปนานแล้ว